ยามค่ำคืนในกรุงเทพ แสงไฟจากตึกสูงพล่าเลือน ลมพัดแผ่วเบา ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนที่กำลังจะปลิดชีวิต ใครกันคือมือปืนสไนเปอร์ไทยที่ยิงเป้าหมายให้หายวับภายในพริบตา คืนนี้เราจะพาคุณย้อนรอยเบื้องหลังภารกิจสังหารเงียบที่สะเทือนใจ สืบจนถึงคำพิพากษาที่เปลี่ยนชีวิตผู้ต้องหาไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมแล้วติดตามเรื่องเต็มได้เลย ในค่ำคืนมืดมิดแห่งยุคปลายทศวรรษ เก้าสิบ เมื่อแสงไฟจากตึกสูงในตัวเมืองกรุงเทพจางลงไป เสียงลมพัดผ่านอาคารและพื้นผิวถนน ทะลุทะลวงความเงียบไปจนสุดมุมฟ้า ณ จุดสูงสุดของหลังคาตึกแถวสองชั้น มีเงาคนหนุ่มคนหนึ่งนิ่งสงบ ก้มหน้า ตั้งกล้องสไนเปอร์ไว้บนขาตั้ง สายลมหนาวกระทบปลายปืน สังคมภายนอกไม่รู้เลยว่า ในขณะนี้มือปืนสไนเปอร์ผู้ถูกขนานนามว่าเสือจู่โจมกำลังตั้งใจปฏิบัติภารกิจครั้งสำคัญอย่างเงียบเชียบ ยุคสมัยนั้น สังคมไทยกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่กระแสสังคมเมืองที่เติบโตรวดเร็ว บ่อยครั้งที่ข่าวคราวความรุนแรงหรือเหตุการณ์ลอบสังหารปรากฏขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์ แม้จะไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ความเงียบและความแม่นยำของผู้ใช้อาวุธปืนไรเฟิลอันทรงพลังนี้ ต่างจากการยิงระยะใกล้ทั่วไป สไนเปอร์ต้องคำนวณทั้งทิศทางลม ระยะทาง และระดับความชันของตัวเป้าหมาย เพื่อให้ปลายกระสุนพุ่งชนเป้าเพียงชั่วเสี้ยววินาทีเดียว ชื่อเสียงของมือปืนสไนเปอร์ไทยยุคนั้น แพร่กระจายเป็นข่าวลือในหมู่วงการใต้ดิน หลายคนเล่าว่าเขาถูกจ้างมาเพื่อกำจัดเป้าหมายสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ หรือนักการเมืองท้องถิ่นที่เป็นภัยต่อกลุ่มอิทธิพล การลอบสังหารด้วยวิธีนี้ทำให้คนทั่วไปหวาดกลัว เพราะเมื่อกระสุนพุ่งเข้าไป บุคคลที่พวกเขารักอาจสลายหายไปในพริบตา โดยไม่ทันได้ยินเสียงเตือนใดๆ หนึ่งในคดีที่สร้างความสะเทือนใจแก่สังคมอย่างยิ่ง เกิดขึ้นในกลางเดือนเมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายกชื่อสมมุติ ผู้บริหารบริษัทนำเข้าอุปกรณ์ก่อสร้าง มีข่าวลือว่าขัดแย้งกับกลุ่มค้ายาเสพติด และค้าอาวุธผิดกฎหมาย คืนวันที่ สิบห้า เมษายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ขณะเขาขับรถกลับบ้านผ่านสะพานสุขุมวิท ไฟถนนสว่างเลือนลาง ภายใต้ร่มเงาคอนกรีต เสียงปืนไรเฟิล สามศูนย์แปด คมกริบดังขึ้นเพียงครั้งเดียว กระสุนพุ่งทะลุผ่านลำตัวของนายกออย่างแม่นยำ เขาล้มลงบนพื้นถนน เลือดกระเซ็นไปทั่วผนังสะพาน ร่างไร้วิญญาณของเขาถูกพบในตอนเช้า บ่งบอกว่าเหตุการณ์ความตายเกิดขึ้นโดยไม่มีผู้ใดรอบข้างทันรู้ตัว เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหลักฐานจากจุดเกิดเหตุ พบปลอกกระสุนจุดสามศูนย์แปดเพียงหนึ่งปลอก และเศษผ้าสีดำชิ้นเล็กๆ ติดริมปลอกกระสุน ยิงทะลุเสื้อพละของผู้ตายอย่างเฉียบขาด พยานคนสำคัญเป็นชายหนุ่มที่อาศัยอยู่บนชั้น สิบสอง ของอาคารฝั่งตรงข้าม บอกว่าเขาเห็นเพียงเงาคนกำลังซ่อนตัวอยู่บนหลังคา แต่ไม่ได้คิดมากนัก จนกระทั่งได้ยินเสียงปืน เขารีบพุ่งตัวหลบ รู้ตัวอีกทีก็ไม่มีใครเหลือรอด ทั้งผู้ยิงและผู้ถูกยิงต่างไม่ได้ส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดชั้นล่าง พบภาพรถกระบะสีเข้มแล่นหนีไปทางถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที รถคันเดียวกันแล่นกลับเข้าซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด และถูกทิ้งไว้ในคืนนั้น ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะเปลี่ยนรถหลบหนีต่อไป ข้อมูลจากปลอกกระสุนและเศษผ้า ถูกส่งให้หน่วยนิติวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบกับฐานข้อมูลคดีเก่า ปรากฏว่าเป็นชนิดเดียวกับกระสุนในคดีลอบยิงนักการเมืองท้องถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้ต้องสงสัยในคดีเก่านั้นคือที่รู้จักในนามต้นชายโฉด การสืบสวนไล่ล่าเสาโทนก็เริ่มต้นขึ้น ตำรวจชุดสืบสวนออกติดตามหาเบาะแสจุดหลบซ่อนเบื้องต้น พบว่าบ้านพักตากาศริมทุ่งนากลางอำเภอแซดในจังหวัดวาย กลายเป็นที่ซ่อนตัวของต้นชายโฉด หน่วยปฏิบัติการกระจายกำลังเข้าไปปิดล้อมในเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลาตีสี่ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศหมายจับ เสียงปืนสไนเปอร์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชายคนหนึ่งยิงตอบโต้จากหลังคาบ้านพัก จนตำรวจต้องใช้โล่กันกระสุนเพื่อป้องกันตัวเอง ท่ามกลางสายหมอกในยามเช้า เสียงปืนและเสียงสั่งให้ยอมมอบตัวประดังประเดเข้ามา แต่ชายคนนั้นยังยิงต่อ จนกระทั่งหลังการต่อสู้กระสุนเพียง สิบ นาที เขาเลือกวางอาวุธและยอมจำนน การสอบสวนเบื้องต้นเผยว่า ต้นชายโฉดถูกว่าจ้างให้ลอบสังหารนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐหลายราย ได้รับค่าจ้างตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อภารกิจ อาวุธทั้งหมด ปืนสไนเปอร์ กล้องส่องทางไกล กระสุนสำรอง มาจากกลุ่มค้าอาวุธเถื่อนทางภาคเหนือ เบื้องหลังชีวิตของเขาเป็นชายวัย สามสิบสอง ปี เคยแต่งงานมีลูก แต่ต้องหย่าร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพราะหนี้สินถาโถม เขาตัดสินใจรับจ้างเป็นมือปืน หวังใช้เงินก้อนโตเยียวยาครอบครัว แต่สุดท้ายกลายเป็นฆาตกรเงียบที่สังหารเป้าหมายให้ลับตาในพริบตา คดีถูกส่งฟ้องที่ศาลจังหวัด X หมายเลขคดี สามสี่ห้าทับสองห้ ห้าสี่ห้า ต้นชายโฉดถูกตั้งข้อหาหลักคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พกพาอาวุธปืนไปในเมือง และครอบครองยาเสพติดระหว่างการจับกุม เขารับสารภาพเพียงบางส่วน ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต พร้อมปรับเงิน ห้าแสน บาทสำหรับคดีค้ายาเสพติด หลังพิพากษา ครอบครัวของเขาได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐ แต่ทุกคนในสังคมเปรียบเสมือนตราหน้าว่าเขาเป็นมือปืนสไนเปอร์ตลอดชีวิต คดีนี้สอนให้เห็นว่าเมื่อเงินและอำนาจก้าวเข้ามาพัวพันกับความรุนแรง ยากที่ใครจะหนีพ้นเงื้อมมือของภัยคุกคาม สไนเปอร์ที่ยิงโดยไร้เสียงเตือน ยิ่งทำให้ผู้คนหวาดหวั่นและบีบบังคับให้สังคมต้องเข้มงวดเรื่องการลักลอบค้าปืน และการดูแลคนตกงานให้มีทางเลือกที่ถูกกฎหมาย มิฉะนั้นเรื่องราวแห่งเลือดและความตาย กลืนกินผู้บริสุทธิ์ เงียบและรวดเร็วดังที่เคยเกิดในเหตุการณ์กลางสะพานสุขุมวิทครั้งนั้น เมื่อภาพปืนไรเฟิลปิดกั้นเสียงสะท้อนในกลางพริบตา ความเงียบคือพยานสำคัญ ถ้าคุณอยากรู้จักคดีลอบสังหารอื่น ๆ ที่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทย อย่าลืมติดตามคลิปสารคดีชุดต่อไป และฝากคอมเมนต์ไว้ว่า อยากให้เรานำเสนอคดีอะไรอีกในอนาคต พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ จบลงแล้วกับเรื่องราว สังหารเงียบ มือปืนสไนเปอร์ไทยในอดีต หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณเข้าใจถึงความโหดร้ายของการลอบสังหาร และเห็นว่าเบื้องหลังเสียงกระสุนนั้นซับซ้อนเกินกว่าที่คิด ถ้าคุณอยากให้เราย้อนรอยคดีลอบสังหาร หรือคดีอาชญากรรมอื่น ๆ อีก กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ